เอาเลยครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับผมนะก็อยู่ในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะฮะก็โอเคตอนนี้ก็มีผู้ออนไลน์อยู่หนึ่งคนนะมีผมคนเดียวนะก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่ lag นะเอาตรงๆเลยคือไม่ lag หรือเปล่าวะน่าจะไม่ lag นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะฮะโอเคอุ้ยตกใจหมดนะฮะแอดมินนะฮะตรงนี้โอเคโอ้โหเรามาดูจุดวาร์ปเดินเราไปดู <laughs> ก่อนที่เราจะไปดูจุดวาร์ปไปดูจุดอื่นกันก่อนนะโอ้โอ้ก็ก็ไม่เชิงว่ามันจะลื่นนะก็ถือว่าใช้ได้เล่นเล่นได้อยู่อ่ะเออนะก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมนะฮะพี่อัดคลิปครับอัดครับผมโอเคซ่อมของต่างๆครั้งละห้าร้อยคลิกเลยอ๋อเอ่อสุ่ม enchant ห้าร้อยโอ้โหห้าไม่ใช่ห้าร้อยในห้าพันนะทำไมไม่ติดไฟวะแอดมินอยากรู้มาก <laughs> ไฟก็ไม่ติดทำ quest คลิกเลยโอเคเราไปดู quest มีอะไรบ้างนะสวัสดีครับอือเอ่อคือหุ่น quest สำหรับ quest แรกให้เจ้านำหินหยาบมาให้ค่าสักหนึ่งร้อยเออหนึ่งร้อยยี่สิบแปดประมาณสาม stack นั่นเองนะฮะแล้วก็เรามาได้มาสามสิบ stack สามสิบไม่ใช่สาม stack หรือสามหกสิบสี่สามอันอ่ะเออเรามีปุ๊บแล้วก็เอามาให้มันนะครับเราก็จะได้เงินหนึ่งพันกว่าบาทนะครับผมนะอันดับ clan คลิกเลยนะดูอันดับ clan นะโอ้โหซึ่งเขาจะมี clan นะแล้วก็มีการ war ด้วยเปล่าไม่รู้นะดูมีสี่สิบดาวหนึ่งร้อยกว่าดาวนะฮะก็ว่าไปนะฮะโอเคเรามาดูจุดอื่นซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นแบบแนวไทยมากเลยนะโอเคมีการสั่งให้บินได้เอาเรื่องว่ะให้บินก็บินดิรออะไรล่ะเนี่ยบินได้เลยครับโอเคบินบินอยู่นะจุดวาร์ปนี้ไปจุดวาร์ปเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูจุดอื่นก่อนเนาะโอ้คือแบบเป็นทรงไทยด้วยนะเย้แค่แม่งปรับช้าด้วยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวทำการหามุมถ่ายรูปคือแบบเซิร์ฟเป็นแนวออกไทยมากนะคือแบบเป็นแนวทรงไทยนะใช้ได้เนี่ยกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับผมนะเมื่อกี้คลิปหลุดนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอัดมาตั้งนานแม่งเพิ่งดูอีกทีไม่เอาคลิป stop เฉยนะก็โอเคถึงถึงไหนแล้ววะถึงตรงธนาคารนะครับผมนะเออมันมีธนาคารนะครับผมนะฮะธนาคารธนาคารอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นเอ่อโหมดโซนแต่งงานหรือเปล่าไม่เข้าใจนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้ก็เป็นธนาคารนะครับผมนะที่จริงผมมารอบแรกแล้วแหละไอ้แม่งผมไม่ผมไม่รู้ไงคลิปแม่ง stop อยู่นะก็ตรงนี้ก็ฝากเงินได้ห้าหมื่นแล้วก็ถอนห้าหมื่นนะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝากได้แค่ห้าพันแล้วก็ถอนห้าพันนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งตึกนี้ไม่มีอะไรนะตึกนี้นะเป็นตึกโล่งกว้างหมดเลยนะครับผมเป็นตึกที่แบบไม่มีอะไรเอาง่ายๆคือไม่มีอะไรนะ info นะก็มียศต่างๆนะยศต่างๆแล้วก็ เอ้ยมายังไม่รู้มาใหม่เออผมเขาบอกแค่ไปเยอะต่างๆแล้วก็กฎของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ warp นะครับผมนะซึ่งมีจุด อันนี้เลยจุดสุดยอดมากนะคือมี เจ้านี่นะคือมี SkyBlock นั่นเองอุ้ย โอเคนะฮะแม่งโทรศัพท์ตกเมื่อกี้ <laughs> โอเคเราไปต่อกันนะก็นี่ก็เป็น warp ต่างๆนะครับผมนะก็มี warp shop แล้วก็หาของนะฮะของต่างๆนะครับผมแล้วก็ พี วี พี ต่อสู้นั่นเองนะฮะแล้วก็สร้างบ้านนะครับผมแล้วก็ SkyBlock นะครับผมนะฮะก็ฟาร์ม แล้วก็มีสุ่มของ rare นั่นเองนะครับผมนะฮะเราจะไป SkyBlock ซึ่ง SkyBlock นะก็เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับผมนะเล่นเอ้ยเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมไม่ค่อยรู้คำสั่งแล้วก็มาอ่านคำสั่งได้นะครับผม อ่านคำสั่ง นี่นะก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งเราเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องกดสร้างเกาะตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ทำการไปตรงนี้นะฮะ นี่เข้าเกาะ SkyBlock นะเราก็จะเอาชีวิตซอยวออยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ เอ้า ลากกูกลับมาทำไมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อกำลังใจผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม